มาปลูกมันยามมื้อคืนพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็มาปลูกมันต่อ เบิ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะ มื้อนี้สิพากันไต่โคมปลูกมันเด้อค่ะมื้อนี้ เวียกหลายพี่น้องเฮ็ดยามกลางเว็นอย่างเดียวบ่พอต้องเฮ็ดยามกลางคืนพร้อม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกลางคืน เดี๋ยวเอาหลอดไฟก่อน
หนูหลอดไฟ
มีหลอดไฟด้วย
ต้องอธิบายอีกวะ
เออมาเทียบน้ำป่ามา ตามป่ามา
ไม่เสีย
เออ ก็ไปตามร่อง
หนูก็ต้องถอยเด้
เออ ก็แล้วแต่หนู หนูสิบ่ถอดสิถอดก็แล้วแต่
หนูก็ถอยไป
เออ หนูก็เอาโคมใส่หัว
ทำไมอ่ะ
พี่น้องเหลียวเห็นบ่ค่ะมืดบ่ เออ โอ้ น้องทิพย์ได้เรื่องเว้ย สุดยอด มีแต่ผู้หญิงค่ะ มีแต่ผู้หญิงเฮ็ดน้ำกันค่ะ อันนั้นก็ เจ๊อ้นรถซิ่งค่ะ <laughs> มีแต่ผู้หญิงค่ะ อะ เออ ถ้าเจ้าเฮ็ดจังไดยามกลางคืนคือเหลียวเห็น เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
ผมมีไม้นี่นะ
เออ
จักไม้แม่เจ้าไปเห็นแต่งไป
ตอนนั้น
ใช่
เอาน้องทิพย์ตามป้ามา ป้าดหมูเจ้ามาพากันดูค่ะแต่ค่ะ ขึ้นจากนาเกี่ยวเขาหาโมงแรงพี่น้องมาปลูกมันต่อค่ะ ประมาณจักไรนี่
ประมาณไรกว่าๆจ้า
ฟังคุณเด้
ฟังคุณประมาณไรกว่าๆจ้า
โอ้ ประมาณสามไรโดยประมาณค่ะ ต้องเอาให้แล้วภายในคืนนี้ เพราะว่าช่วงนี้งานมันหลายค่ะ คิวงาน คิวงาน หมู่หนูนี่มันหลายมันแน่นเอียดก็เลยต้องหาเวลามาเฮ็ดกลางคืนนำค่ะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดกลางคืนนำ เฮาสิบ่ได้ไป มีงานจอจนฮอดปีใหม่ค่ะ ทีมงานพิมพ์ซ่าพาเพลินชาแนลคิวงานแน่น จนฮอดปีใหม่เลยเด้อค่ะ ตอนนี้งดรับงานไปก่อน เพราะว่า ไม่ไหวแล้ว ฟังทั้งพุ่นเพิ่นกับปลูกอ้อยคือกันพี่น้อง พูนแสงไฟยิบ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 เพิ่นกับปลูกปลูกอ้อยคือกันแต่ว่าเพิ่นใส่เขาเจ้าใส่รถค่ะ เขาเอิ้นใส่รถอีหยังคือปลูกอ้อย เขาเจ้าใส่รถไถค่ะ เอาเครื่องเอา
ไม่พอเฮ็ด
รถไถปลูก แต่ว่าสามสาวนี่สามสาวที่สเกิร์ตนี่ เออ เอามีเสาไหม ความพร้อมบ่มีค่ะ เพราะว่าขึ้นจากเกี่ยวข้าวห้าโมงแลงก็พากันมาต่อปลูกมันต่อเลย มันต้องเคี่ยวให้มันแล้วค่ะ เพราะว่างานเรามันแน่น เราต้องเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิ ถ้าเราบ่เอาเฮ็ดแบบนี้ มันไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าผู้ท่า ผู้เขาเจ้าท่าก็ท่า ผู้เจ้าของงานเขาเจ้าอยากให้เราไปเฮ็ดให้เขาเจ้าให้มันแล้ว เขาเจ้าก็ท่า ค่ะ อ้าวหนูหลบทางแม่ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดู มื้ออื่นสิลุกไหวบ่ล่ะเธอ คุมื้อ เฮ็ดคือสิบ่ไหวแต่มื้ออื่นก็ลุก <laughs> เบิ่งพี่น้องเห็นบ่
ไฟดับไฟดับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจากข้างหลังค่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ตะเว็นตกดินแล้ว ให้มันค่ะ ป๊าดเบิ่งตะเว็นตกดิน งามคัก ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นใหญ่ลำมัน สิได้เห็นหุงค่ะ เบิ่งพี่น้อง
<laughs> มองตาไอ้กลมไฟบ้า
ก็มักอยู่แล้วล่ะติ ยั่วเยาะสิน
อาจจะมืดแน่เด้อค่ะ เด้อตอนนี้ ขณะนี้เวลาหกโมงกว่าๆ
มันโมงกว่าๆแล้วบ่
น่าจะ
บางทีเราใส่สองเลยเธอคือจังมันสิบ่เกิดนี่ใส่แม่มันโลด
แม่ดูดู
บ่ใส่มันโลดบ่ต้องแม่
แม่
จ้า
แล้วก็ก็นึกก็ชิบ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 
คุณค่ะ แผนกเสียบก็เสียบค่ะ
แม่เอิญ
บรรยากาศยังได้ฟิวอยู่ตรงนี้
คุณเจย่างมาละเจ
พี่ได้ปะ
เจพุ่ม
แม่นบ่วะ
คุณ
นะ
แมน
นะเออ
ยายเอาทางมานำแน่เอาทางทางนั่น
หึ
ไอ้คง
ฮะ
โคมไฟเด็กก็อยู่กับตัวเด็กบ่
ฮะ แมน เด็กหน่อยก็ใส่โคมไฟหน่อยแล้วเบิ่งแม่อุ่นเห็นบ่แม่อุ่นตาดีคักนะ
ดอก
เจ๊อ้นรถซิ่งเนี่ยค่ะนี่
แม่นะเขา แม่จ๋าดอกขอคุ้มไฟหนีเด้อเอามาเป็นของหนัก
<laughs> คุบหนู <laughs> คุบหนูติเฮ้ย
ได้เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งแต่อีหยองอื้อว่าซั่น
เอ อคุบหนูค่ะ
เมื่อยค่ะเมื่อยมือนี้เมื่อย
เกิดอาการขาอ่อนบ่อ่อนจังได้เนาะค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้าเกี่ยวเข่าเบิดมือมาต่อปลูกมันต่อค่ะ
อืม
เฮ็ดจังไดแล้วคิว
เกี่ยวว่าซั่นเนาะมันแห่งใหญ่
เออ
เขาเฮาแห่งอุ้ยแล้วมีนางวางไหนหูบ่เธอ
แม่น
เขาอันบางๆคือพักกันแล้วซ่าแท้ว่าซั่น
จ๋า
เอาจากบาท อยู่บน
<laughs> เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
แม่ทำไมสิทราบุจันโมมาวะ
เออ
จากมันบักสิงหราชบุษานมัน
ค่ะ
ตายคายเฮียนหรอมั้ง
แต่เขามึงเธอจับ
อืมค่ะ
ดึงดึง
เฮามันต้องเขียวค่ะบ่มาเฮ็ดกลางคืนก็บ่ได้เพราะว่าคิ้วเกี่ยวเข่าก็แน่นเอียดเลยค่ะ
เอ้ยตำรวจนำสนีกับพี่แออีกผู้ใดก็ว่ากูละว่าบัด
อ่ะ แล้วค่ะ เยอะเยอะเยอะ
มันเลยจำเป็นต้องเฮ็ดยามกลางคืนนำ
เยอะ
แต่ว่า
เยอะเยอะ
เมื่อยกับเซา
ปอปอ
บอกแล้วยามกลางคืนอย่าอา
บุมบุมบุม เฮ้ยแม่นะ
มองใด
แม่นะดู
ว่าท่านได้เสียเด้
ไปอยู่บนโลก
จ้ะ
ไปอยู่โลก
เสียก็แล้วเป็นนะเด้
ไปอยู่ข้างในโลก
มายายพี่มายายอยู่ข้างบนเสียบไว้ไว้
ไปอยู่ข้างนอกด้วย อยู่ตรงนี้
เอาวังหันบ่ได้ร้องซะบ่
ปุ๊ด
ฮะวังหันบ่ได้ร้องซะบ่ บ่
อืม
โอ้ยนึกว่าร้องแล้ว เอาบ่ได้ใส่หัวบ่เดียว
ก็ได้ แม่นะ
โอ้ยใส่นายกับหมาบ่เดียวอีลาเป็นไปเลยนะแม่นาย
ข่อยม่วนๆได้พี่น้องเฮ็ดเวียก มีแต่หญิงฉกรรจ์เด้อค่ะนี่ มีแต่หญิงฉกรรจ์ทั้งนั้นค่ะทีมงานนี่บ่มีผู้ชาย ผู้ชายก็มีแต่ลูก
หม้อหม้อเฮ็ด
ลูกหัวหน้า
ใช้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นจ้า
สาวร้อยเอ็ดไม่เคยง้อผู้ชายค่ะ
แบกไปเอาแบกขึ้นไป
แม่ ขนาดไม่หนีแม่
ทำงานทุกแผนกค่ะสาวร้อยเอ็ด
แบกขึ้นไปเด้อแบกระบอก รอแล้ว
แม่นะจะเฮคอตรงตรง
แล้วมาตรฐานเรา
ไอ้ ล่ะ
เขาใหญ่สามารถสิทันเขาเสียบสองบ่ฟาด เบิ่งตาดีๆแล้วลูกมืออื่น แม่นไข่ก็สิพื้นไปเป็นล้มตายแม่นค้าหนาเข่ารถมืออื่น
ตายในหน้าที่
อืม
น้องบ่ไปแด้ว่าสั่นเจเพิ่นว่า
<laughs> กูจะมาถอนแล้วมันมันถิ่มมันวะ <laughs> ถอนถอนไว้ก็เสียบได้ตี
ใกล้แล้วแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้สิถึงความจริงแล้วค่ะ เมื่อยแอ่แหล่แอ่แหล่แอ่แหล่แล้วแล้วค่ะ แก้เมื่อยสักนิดนึง
ยังว่าสวัสดีค่ะอยู่ดี
<laughs>
โอ้ย แสดงว่าเมื่อคืนน่ะอ่านแต่หนัง
บรรยากาศ จากเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวประมาณ คนละเป็กสองเป็ก
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สิตื่นขึ้นบ่น้อมื้ออื่นนี่
เก็บทิ้งแต่ว่าห้ามขาด